อยู่ไปก็ยิ่งร้องไห้ขึ้นวันร้องไห้แทบทุกวันตอนอยู่ด้วยกัน จะให้เขาทั้งหมดนะคะ แล้วก็เดินออกมาตัวเปล่าที่เขาซื้อให้ก็เอาคืนเขาไม่เอาวันซื้อใหม่หมด น่ารักมากเลย แดดออก สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันกับ Namwan เช่นเคยในช่อง Namwan Sweety นะคะ วันนี้นะคะวันก็มีเวลานะคะมีโอกาสที่จะมาเล่าเรื่อง ชีวิตคู่ที่ผ่านมาให้ฟังแล้วก็การหย่านะคะว่าหย่ายากไหมหย่ายังไงนะคะ แล้วก็ชีวิตช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างก็จะมาอัปเดตให้แฟนคลับได้ฟังนะคะ ก็คิดถึงทุกคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังค่ะ แล้วก็ทำสีผมมาใหม่นะคะ เป็นสีไฮไลท์นะคะ สีบลอนด์สวยไหมคะ ก็อาจจะมาเล่าให้ฟังตรงที่ว่าหลายคนก็ยังไม่ไม่ ยังไงอ่ะยังไม่ ทราบเรื่องนี้นะคะ ก็หลายคนก็ยังแบบมาคอมเมนต์ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่นนะคะ ก็อยากจะมาเล่าเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ของเรื่องแฟนเก่าก็จะมาเล่าเป็นครั้งสุดท้ายกับกรณีหลังจากที่ หย่าร้างกับแฟนชาวอเมริกันนะคะ การแต่งงานครั้งแรกของน้ำหวานนะคะ ก็ มันไม่ได้จบลงแบบสวยเหมือนคู่อื่นๆนะคะ แต่ก็มันก็ไม่ได้จบลงที่แบบแย่หรืออะไรนะคะ เราก็ต่างคนต่างแยกย้ายไป ไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง เพราะว่าเราไลฟ์สไตล์มันไม่ตรงกันนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาก็จะเป็นเนื้อคู่เรานะคะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะเป็นแบบว่า อยู่กับเราตลอดไป ตอนนั้นนะตอนนั้นก็อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แต่งงานครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพัน สิบเก้า นะคะ ก็ผ่านมา สี่ ปีแล้ว แล้วก็ มันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ ตอนที่เราตัดสินใจนะคะ แต่งงานกันเพราะว่ามันแบบ ตอนนั้นมันอยู่ในช่วงที่เราเราทั้งสองคนก็อายุยังน้อยนะคะ ตอนนั้นออสตินก็อายุ ยี่สิบสอง มันอายุ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อายุห่างกัน สอง ปีนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ที่ตัดสินใจแต่งงานไวเพราะว่าตอนนั้นเขาอยู่ในค่ายทหารนะคะ ไม่สามารถที่จะออกมาเยี่ยมเราได้บ่อยๆ เราก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานกันแบบรวดเร็วโดยที่ยังไม่ได้รู้จักกันมากอะเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมาก แค่เรามาเจอกันแบบ ครั้งละเดือนสองเดือน เราก็คิดว่าเราแบบรู้จักเขามากพออะไรประมาณนี้ เราก็เลยตกลงที่จะ ไปอยู่ด้วยกัน ตอนนั้นคือแบบรักกันมาก ความรักในวัยเด็กอะเนาะ อืม ตอนนี้คืออาทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่ามันก็คือแบบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหลังจากนั้น ก็คืออืมกลัวตอนนี้กลัวนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดใจไม่ได้ปิดกั้นใจ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าทุกคนหลายหลายคนเนี่ย เขาแตกต่างกัน ก็ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนจะเหมือนกัน ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบว่า ไม่รู้สิพูดไม่ถูกทุกคนมันมันตื้นตันอยู่ในใจนะคะก็ เราก็คิดว่าเขาจะเป็นคู่เราตลอดนั่นแหละเราคิดว่าเขาเราจะแต่งงานไปอยู่กับเขาไปมีครอบครัวไปมีลูกก็ตอนแรกก็คิดว่าจะมีลูกกับเขานะคะแต่ว่าพอเขาแบบไม่พร้อมอย่างเขาบอกว่าเออเขาเขาไม่พร้อมนะเขายังไม่อยากมีลูกอะไรเงี้ยเออเราก็คิดว่าเออถ้าผู้ชายบอกว่าเขาไม่พร้อมเนี่ย ก็คือห้ามมีเพราะว่าถ้าเกิดมีแล้วเราจะได้เลี้ยงคนเดียวใช่ปะก็เลยก็เลยก็เลยไม่มีนะคะตอนแรกตอนที่ย้ายมาอยู่กับอาตินปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะย้ายมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็คือว่า มาอยู่ปุ๊บเนี่ยคืออยากมีลูกทันทีเพราะว่าเราแต่งงานแล้วไงแต่ว่าเขาบอกเขาไม่อยากมีลูกเขายังอยากใช้ชีวิตอยู่เราก็เลยแบบเออโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรเราก็จะรอแต่พออยู่กันได้สามเดือนย้ายมาได้อยู่ได้ได้สามเดือนนะคะก็รู้ว่าตัวตนของเขาเนี่ย คนที่เขาไปเยี่ยมเราไปหาเราไปค้างอยู่กับเราที่เมืองไทยกับครอบครัวเราเนี่ยก็คือกับคนที่เขาอยู่ที่เนี่ยนะเป็นคนละคนอืมเขาก็เขาไม่ใช่คนละคนเขาคนเดียวกันแต่ว่าเราแค่ไม่ได้รู้จักเขาดีมากพอเพราะว่าเราไม่เคยอยู่ ด้วยกันเราไม่เคยอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันทุกวันเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง อืมแต่พอเราอยู่ด้วยกันนะประมาณเข้าเดือนที่สามที่สี่เราก็เริ่มรู้ว่าเออเขาไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เราอยากจะอยู่ด้วยเพราะว่าหนึ่งคือเขา เขาติดเกมมากๆแบบติดเกมแบบติดเกมมากๆแล้วก็อารมณ์ร้อนโมโหอะไรเงี้ยแล้วก็ฝั่งครอบครัวเขาตอนแรกตอนที่ไปเจอครอบครัวเขาเนี่ยก็คือดี แต่เราไม่รู้เลยว่าลับหลังลับหลังที่เราไม่ได้เจอกันกับเขาเนี่ยเขาคุยกันกับลูกชายเขาเขาคุยกันกันกันกับหลานชายเขาเนี่ยเขาคุยแบบนินทาเรา แบบเรื่องแบบว่าเออเธอแบบเรื่องมากเขาอยากออกไปนู่นอยากออกไปนี่ตลอดเวลานู่นนี่นั่นแล้วครอบครัวเขาก็จะแบบเข้าข้างลูกชายหลานชายเขาก็มันก็จะเป็นเรื่องปกติเนาะเพราะเรามันเป็นคนอื่นไงอืมอันนี้ก็เข้าใจได้ ก็เขาก็จะพูดนินทาเราในเรื่องที่แบบว่าเออเนี่ยเธอแบบ เขาฉันทำงานมาเจ็ดอ่าห้าวันจันทร์ถึงศุกร์ทำงานมาห้าวันฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่อยากพาเขาออกไปนู่นไปนี่แต่เขาอยากอยากพาฉันไปทำนู่นไปทำนี่อยากไปตรงนู้นอยากไปตรงนี้อะไรประมาณนี้หาว่าเราแบบเยอะเรื่องมากอะไรประมาณนี้แต่ว่าอย่างน้ำหวานนะมันจะออกไปทำ กิจกรรมอยากออกไปทำนู่นทำนี่อยากออกไปทำอะไรกับคนรักใช่ปะอืมเล่นเกมมาเล่นได้แต่ว่าเขาเล่นแบบจนเกินไปเขาแบบไม่มีเวลาให้เลยความรักอะไรเงี้ยเราต้องร้องขอเราเป็นฝ่ายที่ร้องขอ แบบว่าเออเห็นใจฉันบ้างพาฉันออกไปนู่นไปนี่บ้างเพราะว่าแต่งงานมาอยากจะทำอะไรด้วยกันไม่ได้อยากไปกับเพื่อนไม่ได้อยากออกไปคนเดียวฉันอยากไปกับเธอนู่นนี่นั่นแต่เขาก็แบบฉันทำงานเหนื่อยฉันไม่อยากไป เสาร์อาทิตย์ฉันอยากพักผ่อนฉันอยากเล่นเกมกับเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เราก็เลยได้เลิกกันนะคะก็เรื่องอื่นเขาก็ดีหมดนะคะเขาไม่ได้ดื่มบุหรี่เขาไม่ได้เอ้ยเขาไม่ได้ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เขาไม่ได้สูบบุหรี่เขาไม่ได้มีเรื่องผู้หญิงแต่ แต่แค่นั้นมันยังไม่พอ สำหรับน้ำหวานนะสำหรับสำหรับคนอื่นอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเออแต่สำหรับมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าหนึ่งคือมันต้องการความรักนะคะเพราะว่าเธอถ้าเกิดเรารักใครเราก็อยากจะ มีเวลาอยู่ด้วยกันใช่ไหมอยากไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันอืม แล้วก็เวลาเขาแบบ แทบจะไม่มีให้ขณะที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเวลาเขาแทบจะไม่มีให้ แค่เดินผ่านกันเซฮายอย่างเงี้ยหรอแล้วก็จบหรอเพราะว่าเขาแบบจะนั่งเล่นเกมอยู่ตลอดเวลาแบบ หกเจ็ดชั่วโมงติดอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำงาน แล้วก็ถ้าเกิดเรางอแงใช่ปะแบบว่าเธอพาฉันออกไปกินข้าวหน่อยเธอไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนหน่อยเธอไปแบบ ซื้อของทำกับข้าวเป็นเพื่อนหน่อยนู่นนี่นั่นเขาก็จะ ฉันไม่อยากไปเขาก็จะแบบเป็นแบบไม่อยากไปแล้วก็บ่นหรือว่าถ้าเกิดพาไปเขาก็จะบ่นบ่นตลอดทางเราก็ไม่มีความสุขใช่ปะเพราะว่า เหมือนเราต้องร้องขอความรักเหมือนเราต้องร้องขอแบบเวลาตลอดเวลาก็เลยแบบอืม แต่พอมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราทะเลาะกันเพราะว่าเราทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยมากเราพยายามที่จะแก้ไขภายในสองปีที่อยู่ด้วยกันมานะคะสองปีที่อยู่ใน ในแบบอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะเออไม่ได้ long distance ไม่ได้ long distance relationship ก็คือสองปีแต่ว่าถ้าเกิดระยะเวลาที่แต่งงานกันมาคือแต่งงานกันมาสี่ปีนะคะตอนนั้นมันติดโควิดอะเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าเราสองคนก็ อ่าทำให้มันแบบ work อะทำไงอะเราก็ผ่านมันมาได้แล้วก็มาอยู่ด้วยกันจริงๆก็รู้แล้วว่าเออมันไม่ใช่คนที่เราอยากจะ อ่า อยู่จนกระทั่งวันสุดท้ายอะไรประมาณนี้รู้สึกว่าจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็เลย คิดว่าเราเราคงจบกันเถอะเพราะว่าเราพยายามที่จะแก้ไขมันมาแล้วแต่ว่า มันไม่สามารถแก้ได้เราต่างคนต่างที่จะพยายามแต่ว่าเหมือนกับเราพยายามอยู่คนเดียวก็เลยแบบ พอเถอะเหมือนเขาจะทำได้แค่อาทิตย์เดียวสองอาทิตย์เขาก็กลับไปเป็นคนเดิมของเขาเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเขาได้ถ้าเกิดเขาไม่อยากเปลี่ยนตัวเขาเอง ก็คือว่าเขาไม่ได้แบบให้เกียรติเราเขาไม่ได้แบบว่ากลัวที่จะเสียเราไปก็เลย ก็เลยพอนะคะก็เลย ไม่เอาเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งครอบครัวเขาก็ไม่ได้ชอบเราอยู่แล้วเพราะว่า ลับหลังเขาก็พูดนินทาเรากับลูกเขากับหลานเขาแล้วก็อีกอย่าง เขาพูดไม่ดีกับไม่ดีกับเรื่องของเราให้เพื่อนเขาฟังแล้วเพื่อนเขาก็ว่าเราอย่างนั้นว่าเราอย่างนี้นู่นนี่ว่าเราเรื่องมากนู่นนี่นั่นเธอน่าจะหาเมียใหม่นู่นนี่นั่นเออมันก็เออออไปกับเขาเพราะว่าอยากเล่นเกมกับเขาไม่อยากเสียเพื่อนแต่ว่าไม่ให้ไม่ไม่ให้เกียรติเราก็เลยอืมมันหลายเรื่องนะคะเขาก็ดีในส่วนเรื่องดีๆเรื่องไม่ดีเขาก็เป็นเป็นอะไรที่เรารับไม่ได้นะคะก็อืมก็เลยคิดว่า พอแล้วจบกันไปแต่ว่าก็อย่างที่ผ่านมาก็มีเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี ถือว่าที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ชีวิตเป็นอะไรที่ทำให้น้ำหวานได้เรียนรู้นะคะก็ได้โตขึ้นเยอะ หลังจากที่เราพยายามที่จะแก้ไขแล้วก็มันแก้ไขไม่ได้เราก็เลยเลือกที่จะหย่านะคะก็ตกลงหย่ากันด้วยดีแล้วก็การหย่าของน้ำหวานเนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่มีลูกด้วยกันนะคะไม่มีบุตรด้วยกันแล้วก็ น้ำหวานไม่เรียกร้องสินสมรสนะคะ ก็เลยหย่ากันง่าย ก็แล้วแต่รัฐด้วยว่าจะเป็นยังไง แต่รัฐก็จะมีกฎหมายที่จะที่จะแตกต่างกันใช่ป่ะแต่ว่ารัฐอินเดียนานะคะ ก็จะแบบ ก็คงไม่ต่างมาก แต่ว่าสำหรับในกรณีที่ไม่มีลูกแล้วก็ไม่เรียกร้องสินสมรสเนี่ย ศาลเขาก็ไม่เรียกไปไปถามนู่นนี่นั่นเขาก็คือไม่สงสัยนะคะ ว่าเออทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่ถามเขาก็ไม่ได้ เขาก็แค่เราสามารถหย่าได้โดยที่ เหตุผลเราไม่ได้รักกันแล้ว สามารถหย่าด้วยเหตุผลนี้ได้นะคะ ทั้งทั้งที่ ต่างคนต่างที่จะแบบ ปัญหามันเยอะแต่เราสามารถเลือกที่จะพูดแค่ว่า เราไม่ได้รักกันแล้ว ก็คือสามารถหย่ากันได้ที่รัฐนี้นะคะ แล้วก็ สินสมรสเนี่ยเพราะว่ามันมีบ้านหลังหลังที่ออสตินซื้อเนี่ยเขาซื้อหลังจากที่เราแต่งงานกันแล้วนะคะ แต่น้ำหวานไม่ขอที่จะขอแบ่งห้าสิบห้าสิบอะไม่เอา เพราะว่าเอาให้เขาไม่หมดแล้วก็เดินออกมาตัวเปล่า ที่เราตัดสินใจที่จะเดินออกมาตัวเปล่า เพราะว่า คิดถึงย้อนหลังในตอนที่เรารักกัน ในตอนที่เรามีความสุขด้วยกัน ในตอนที่ ความทรงจำดีๆ วันเวลาดีๆ ที่มันผ่านมา มันก็มีดี มันไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมมันก็มีเรื่องดี เราก็เลยคิดว่า อืม ไม่เป็นไร ที่ผ่านมาเราอยู่กับเขามาที่เนี่ย เราก็ไม่ได้ช่วยค่าบ้าน ค่าไฟ ค่าน้ำอะไรอยู่แล้ว เราก็อยู่ฟรีใช่ปะเพราะว่าเราอยู่กันด้วยความรัก เขาก็จ่ายด้วยความรัก เขาก็ดูแลตรงนั้น ก็เลยโอเค งั้นฉันจะไม่เอาอะไรทั้งนั้น เพราะว่าที่ผ่านมาฉันขอทบแทนบุญคุณเธอแทน จะให้คิดว่ามันเป็นแบบบุญคุณก็ไม่เชิง เพราะว่า ตอนที่เขาทำวีซ่าให้เรา ตอนที่เขาทำเรื่องให้เรามาอยู่ที่นี่เขาก็ทำเพราะด้วยความเสน่หา เราก็มาอยู่กับเขา เพราะว่าเราก็รักเขาด้วยความเสน่หาใช่ปะมันก็ไม่ถือว่าเป็นบุญคุณ แต่ตอนนี้มันมันจบไปแล้ว มันก็ไม่ต้องมาคิดว่าเป็นบุญคุณ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือก เลือกทางของเราเลือกชีวิตของเรา อันนี้คือสิ่งที่หวานคิดนะ เพราะว่าถ้าจะไปคิดว่าเป็นบุญคุณมันก็จะ มันไม่ใช่ เพราะว่าเราก็ต่างคนต่างรักกันนะคะ เราไม่ได้ได้มาด้วยเหตุผลที่แบบเงินหรืออะไร เพราะว่าออสตินก็ไม่ได้มีตังค์เขาก็เป็นวัยรุ่นนะคะ และทีนี้พอเลิกกันเนี่ยเออก็มันก็คิดว่าเออที่ผ่านมาเธอก็ ทำให้ฉันได้มาอยู่ตรงนี้ เธอก็ทำให้ฉันได้มาอยู่ที่อเมริกา อืม ก็ขอบคุณที่ผ่านมาที่ดูแลฉัน ทั้งดีและไม่ดี ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีไม่ดี แต่ว่าฉันขอ ฉันขอให้เราจบกันด้วยดี ฉันไม่เอาอะไรทั้งสิ้น ฉันไม่อยากได้ค่าบ้าน ฉันไม่อยากได้สินสมรส ฉันไม่อยากไม่อยากได้อะไรสักอย่าง ฉันขอไปตามทางของฉัน เพราะว่ามันอยู่ไปก็ยิ่งร้องไห้ ขึ้นวันร้องไห้แทบทุกวันตอนอยู่ด้วยกัน นะคะ แบบว่าไม่มีชีวิตจิตใจ ไม่ทำอะไรไม่ได้ ทำคลิปไม่ได้ นู่นนี่นั่น เศร้า ตอนนี้คือดีขึ้นมากแล้วก็ ตกลงที่จะให้เขาทั้งหมดนะคะแล้วก็เดินออกมาตัวเปล่า ที่เดินออกมาตัวเปล่าได้เพราะว่าตลอดระยะเวลาสองปีที่ทำงานมานะคะสองปีที่ทำงานที่นี่ก็คือว่าเก็บเงินตลอดเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายค่าบ้านเราก็เอาเงินตรงที่ไม่ได้จ่ายค่าบ้านมามาเก็บมาเก็บไว้สุดท้ายผ่านไปสองปีนะคะมันไปกันไม่รอดพยายามแล้วมันก็ยังไม่รอดก็เลย พอเลิกกันพอพอพอ พอหย่ากันเสร็จเนี่ยก็มีเงินเก็บก็เลยออกมาเริ่มต้นใหม่มาอยู่ห้องของตัวเองมาเช่าอพาร์ตเมนต์ของตัวเองแล้วก็ ค่าบ้านค่าอะไรเนี่ยไม่เอาเขาก็ ให้เขาไปหมดรถที่เขาซื้อให้ก็เอาคืนเขาไม่เอาวันซื้อใหม่หมด นะคะรถเนี่ยคือรถเป็นรถ มือสองไม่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 รู้ว่ามือสองหรือมืออะไรหรอกรถคันเก่าปีสองพันสิบห้านะคะก็ อยู่ในราคาที่สามารถจ่ายได้เพราะว่าเก็บเงินมาสองปีก็ ก็เลยแบบออกมาอยู่ตัวคนเดียวไม่อยากเรียกร้องอะไรเพราะว่าถ้าเกิดน้ำหวานเรียกร้องค่าสินสมรสใช่ไหม ก็อาจจะได้เงินมาตั้งตัวแต่ว่าด้วยความที่คิดถึงเรื่องราวดีๆที่ผ่านมาถึงวันที่เราเคยรักกันที่ผ่านมาก็เออไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเราก็มีวันดีๆด้วยกันมาก็เอาให้เขาหมดนั่นแหละ อืม อยากให้เราจบกันด้วยดีแล้วก็ไม่ต้องแบบติดค้างอีกอย่างหนึ่ง เอ่อเราจะได้ไม่ต้องรอศาล ตัดสินนานนะคะก็แป๊บเดียวจบก็คือแค่ไป ไปเซ็นใบหย่าแล้วก็จบนะคะไปให้ ไปกรอกเอกสารว่าเออเราไม่มีบุตรนะเราไม่ต้องการนะนู่นนี่เราไม่ต้องการเงินจากเขาเราไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแล้วก็มันก็เลยแบบน่ะแป๊บเดียวจบประมาณสามเดือนก็หย่าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ หย่าแบบไม่ต้องเห็นหน้ากันเพราะว่า <laughs> ก็คือบอกเขาแหละว่าไม่อยากเห็นหน้ากันเพราะว่ามัน มันมันมันเศร้าอ่ะจะจะไปเซ็นใบหย่าถ้าเกิดมองหน้ากันมันจะนึกภาพความทรงจำที่ผ่านมามันมันจะเศร้าก็เลยบอกไม่อยากไม่อยากพบเจอ ก็ขอแค่เซ็น เฉยๆ ขอแค่เซ็นเฉยๆแล้วก็เขาจะจะส่งไปให้อีกฝั่งหนึ่งเซ็นนะคะก็จบ ก็ใช้เวลาทั้งสิ้นสามเดือนเร็วมากแป๊บเดียวค่ะปีที่แล้วผ่านไปก็จบแล้ว <laughs> ก็ครั้งนี้จะมาเล่าเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเราก็ move on ตอนนี้ก็มีความสุขก็ทำงานเรียนแล้วก็ มีความรักครั้งใหม่นะคะก็ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าเราจะมาอัปเดต แฟนจะพามาแนะนำคนใหม่นะคะก็หวังว่ามันจะ <sighs> ไม่อยากคาดหวัง นะไม่อยากคาดหวังแต่ก็ ดูกันไป นะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะก็ ดีใจนะมากๆที่ได้ มีแรงผลักดันให้ตัวเองมาทำคลิปอีกรอบแล้วก็ ทุกคนให้กำลังใจดีมากไม่ว่าจะนานแค่ไหนทุกคนก็รอคลิปน้ำหวานน้ำหวานดีใจมากทุกคนก็ยังอยู่กับน้ำหวาน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนอยู่กับทุกช่วงเวลาของชีวิตน้ำหวานจริงๆนะคะ ตอนนี้อยู่ตัวคนในในอเมริกาก็ยิ่งแบบยิ่งต้อง active ก็ต้องยิ่งต้องทำงานมากขึ้นเพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ จ่ายเองทั้งหมดคนเดียวมันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ ก็ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ยังรักแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย